อรุณสวัสดิ์เช้าอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับ พบกับ Sunday Coffee นะครับ คลิปที่มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แต่จะหนักไปทางไม่มีสาระเสียมากกว่า วันนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะได้ดูงานเปิดตัวนะครับสเปคผมมีโพสต์ทางหน้าแฟนเพจแล้วกับ Samsung Galaxy S21 Ultra นะครับ ซึ่งปีนี้เราจะตัดคำว่า 5G ออกไป เพราะว่า ซัมซุงเปิดตัวทั้ง 3 รุ่นคือ S21 S21 Plus แล้วก็ S21 Ultra นั้น ทุกรุ่นรองรับ 5G ทั้งสิ้นนะครับ ส่วนจะซื้อรุ่นไหนดี เอาตัวไหนคุ้มจัดตัวไหนดีอันนั้นแล้วค่อยคุยกันในคลิปอื่นๆ วันนี้นะครับเราจะมาเมาส์มอยกันเรื่องเฉพาะ S21 Ultra เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็จองไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ AIS ตัว Hot Deal ลดลงไปหมื่นกว่าบาท เพราะว่านี่เราเปิดโปรแพงนิดหนึ่ง1,699 ความน่าสนใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยก่อนจะไปถึงสเปคเรามาเมาส์กันถึงเรื่องตัวราคากันก่อน ราคานะครับ วันนี้คงเห็นแล้วนะครับว่าตัว Ultra นั้นเริ่มต้นที่เกือบ 40,000 บาทนะครับ แล้วก็ S21 Plus แล้วก็ S21 นั้นลดหลั่นลงไป ความโหดร้ายคือว่าตัว Ultra นั้นเปิดตัวเพียง 2 สีนั่นคือสีดำแล้วก็สีเงิน silver ซึ่งจะออกเหลือบม่วงเหลือบฟ้า แต่ถ้าเกิดใครซื้อผ่านหน้าเว็บ samsung.com นะจะมีเรื่องให้เพิ่มอีก 3 สีครับ คือสีเทานะครับ สีน้ำเงิน และก็สีน้ำตาลนะครับ และความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งที่มี 3 สีพิเศษที่ไม่มีตามช็อปทั่วไปแล้วนั้น ตรงโมดูลของกล้องนะครับจะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับหรือว่าเราชอบเรียกว่า Kevlar นั่นเอง สวยงามมากๆนะครับโดยราคาก็จะไม่ได้แตกต่างจากสีอื่นๆ เท่าไหร่ที่นะเป็น offer พิเศษของทาง samsung.com เท่านั้น แต่ข้อเสียก็คือว่าเราจะไม่ได้ผูกโปรร่วมกับเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อจะลดราคา แต่เราจะได้ของแถมเพิ่มเป็นการทดแทนก็อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบ silver อยู่แล้วนะครับ ก็สีพิเศษ3สีผมไม่ได้ชอบก็เลยจองผ่านค่ายมือถือนั่นเอง ทีนี้ความเด็ดความเจ๋งความเท่จะเราขึ้นหัวคลิปไปแล้วนะครับว่ามันคือเทพของเทพจริง ๆ เพราะว่าหนึ่งนั้นมันมาพร้อม CPU Exynos ที่หลายๆคนเกลียดผมเองก็ไม่ได้ชอบ เพราะปัญหามีมามากมาย แต่เมื่อต้นปีในงาน CES นั้นท่านประธานของ Samsung ก็ได้ประกาศแล้วว่า Exynos 2100 นั้นมาพร้อมกับเทคโนโลยี 5 นาโนเมตร ซึ่ง 5 นาโนเมตรนั้นเป็นถือว่าเป็นอะไรที่ล้ำสมัยมากๆนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ชอบเลยก็คือว่า Exynos is back เพราะว่าเขารู้ว่าที่ผ่านๆมานั้นของเขาแม่ง fail มากป่วนมาก Samsung 2-3 ปีหลังนี้ทำอะไรออกมาก็ผิดพลาดตลอด ล่าสุดก็ปีที่แล้ว S20 Ultra โฟกัสไม่จับ Exynos 990 แบตไหลเครื่องร้อน เฮ้ยแม่เจ้า มาเริ่มดีหน่อยก่อนตรงที่ Note 21 Ultra ที่ปรับแก้ปัญหาได้ค่อนข้างเยอะ แต่ Exynos ก็ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของแบตยังไหลบ้างเล็กน้อย แล้วเครื่องนั้นอุ่นในบางสถานการณ์ แต่ด้วยความหวังใหม่ล่าสุดของ Exynos 2100 นะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ย ต้องลองอีกทีนึงนะว่าใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้าง แต่มองจากมุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้ของ เจ้าของบริษัทนั้นบอกเลยว่าคือเขาเข้าใจเขากล้าบอกตรงเลยว่ากูผิด แล้วเราแก้ไขแล้ว ส่วนแก้ไขได้ดีแค่ไหนนั้น ลองกันยาวๆครับ แต่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆกับเทคโนโลยี 5 นาโนเมตร ซึ่งเขาบอกว่ามันประมวลผลเร็วกว่าเดิมอีกประมาณ 20 เท่าถ้าเกิดมโนไม่ผิด แต่ที่จะได้แม่นๆเลยคือเรื่องกล้องนั้นการประมวลผลกล้องเร็วกว่า Exynos 990 ถึง 5 เท่าด้วยกัน และมีการกินแบตที่ลดลงมี อะไรว่าเยอะ และแน่นอนครับ เครื่องไทยเข้าเป็น Exynos 2100 ไม่ใช่ตัว Snapdragon 888 จุดเด่นอื่นๆนั้นขอไม่พูดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่เป็นDynamic AMOLED 2X ความ คมระดับ 2K ความสว่าง 15,000 nits แล้วก็ Contrast นั้น 5 ล้านต่อ 1 แม่เจ้า น่ากลัวกว่าทีวีที่บ้านอีกนะครับ รวมไปถึง refresh rate ที่สามารถปรับ adaptive นั้นไล่ตั้งแต่ 10 Hz ไปถึง 120 Hz แล้วแต่แอปที่เราใช้งาน บอกจะไม่พูดเล่าแม่งซะหมดเลยเว้ย ส่วนที่ผมชอบที่สุดและรู้สึกว่าว้าวที่สุดนั้นก็คือเรื่องกล้อง เพราะอย่างที่บอกว่ากล้องของ S21 เอ้ย S20 Ultra นั้น fail หนักมาก แล้วก็มาปรับปรุงขึ้นใน Note 20 Ultra และพอเป็น S21 Ultra นั้นความคาดหวังนะครับกับการใช้กล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล ที่เป็น gen ใหม่ พัฒนาขึ้นจากเดิมนะครับ รวมถึงซอฟต์แวร์ Pixel Binning นั้น น่าจะอัปเกรดขึ้นเยอะนะครับ พร้อมกับ laser focus เหมือน Note 20 Ultra ดังนั้นเลยผม expect ไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยตัวนี้นั้นการโฟกัสคงจะแม่นยำเหมือน Note แล้วเผลอๆดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็ที่ชอบเนี่ยคือเขาจะมีฟีเจอร์ออกมาพัฒนาจาก Note 20 Ultra มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ skin tone ใหม่ที่ซัมซุงบอกว่า skin tone ใหม่นั้นสีจะไม่จัดจ้าน มากจนเกินไปซึ่งหลายๆคนไม่ชอบ แต่ผมชอบนะ แต่ว่าเป็นไรเขาปรับลงมาให้มันดูธรรมชาติมากขึ้น แต่เชื่อว่ายังคงอยู่ในโทนสีจัดแหละ แต่ว่าจัดน้อยลง อีกทั้งทั้ง 4 กล้องนั้นใช้ skin tone พยายามปรับให้เป็น skin tone เดียวกัน หมายความว่าคุณจะถ่ายด้วยกล้องไหนก็ตามนั้น เอารูปมาทำคอนเทนต์รวมกัน เอาคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์รวมกันแล้วนั้น สีคุณจะไม่โดด อีกทั้งเขายังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับ พวกชอบ vlog หรือการสร้างวิดีโอคอนเทนต์มาก ๆ รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอเก็บความทรงจำคือ Director's View คือคุณเปิดกล้องมาปุ๊บนะครับกล้องวิดีโอเขาจะขึ้นDirector View นั้นจะโชว์ เฟรมนะครับของทุกๆเลนส์ให้คุณดูก่อนว่าคุณจะเลือก การจัด framing แบบไหนที่เหมาะกับการถ่ายตอนนั้นนะฮะมันจะเป็นวิวร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือจะเห็นเลยว่า เอ้ย ใช้เลนส์ชุดไหนนั้นเราจะเห็น subject นะครับอยู่ตรงไหนของภาพแล้วเราก็เลือกใช้งานได้ เฮ้ยผมว่าเจ๋งมากๆนะครับ รวมถึงไม่บอกไม่ได้เลยคือถ่ายวิดีโอ 12 บิตนะครับ 10 บิตก็โหดมากแล้วนะครับกับการตัดต่อ ใครขยัน grading ใครต้องการทำงานที่มันจริงจังกว่าเดิมนั้น 12 บิตเป็นตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ในตลาดที่เป็นมือถือสามารถถ่ายวิดีโอ 12 บิตได้โหดมาก ใครที่เป็นสายง่าย ปรับเป็น auto จะสวยงามแค่ไหนนะครับ กับ Color Science ตัวใหม่กับตัวเซ็นเซอร์ตัวใหม่ ยังไม่นับว่าการถ่าย 8K ซึ่ง device หรือว่าทีวีที่รองรับนั้นยังหาแทบไม่เจอ นอกจากนั้นแล้วนะครับไอตัว Space Zoom 100 เท่านั้นมันมาพร้อมกับกล้องตัวใหม่ที่จะเป็นกล้อง Periscope 1 ตัว และเป็นกล้องที่เป็นเลนส์ tele ธรรมดา 1 ตัว จุดเด่นคือมันมี focus lock ในการซูมไปไกลๆเนี่ย ปกติแล้วจะรู้เลยว่าซูมปุ๊บเนี่ยขยับนิดนึงเนี่ย มันจะไหวภาพจะไหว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 ใช่ไหม ระบบ focus lock นี้คือมันจะใช้กล้อง 2 ตัวทำงานร่วมกันนะครับ migrate กันเพื่อจะช่วยโฟกัส พอเราโฟกัสได้จุดที่เราต้องการนะครับ เราถือนิ่งนิดนึงเนี่ยกรอบจะขึ้นสีเหลืองนะครับ บนช่องมองภาพ ให้รู้ว่ามันล็อกแล้วแล้วก็กดถ่ายพัวเนี่ย มันจะได้ภาพที่นิ่งกว่า แล้วก็มีความเบลอน้อยกว่า อีกทั้งตัวนี้นั้น ซัมซุงยังใส่ AI มาช่วยเพิ่มพิกเซลขึ้นมา ให้ภาพที่ซูมเนี่ยแตกๆวุ้นๆนั้น เพิ่มพิกเซลให้มันช่วยให้มันคมชัดมากขึ้น โอ้โห my god มันจะต้องพิสูจน์จริง ๆ นอกจากนั้นแล้วนะครับ งวดนี้ทุกกล้องนะครับ ทุกเลนส์รองรับการถ่าย 4K คืองานนี้ทำคอนเทนต์มันมาก ๆ คุณจะใช้เลนส์ tele ซูมหอคอยไกล ๆ แล้วคุณย้อนกลับมาปรับเป็น landscape ปรับไปที่ตลาดนัดเสร็จปุ๊บ มาปรับเป็นเลนส์ wide ถ่าย portrait vlog ตัวเอง คุณจะได้ 4K เหมือนกันหมดเลยนะครับ พร้อม skin tone เดียวกัน นี่ยังไม่นับกล้องหน้ามหาโหดที่ให้มาที่ 40 ล้านพิกเซลนะ คือโหดจัดประหลัดบอกเลยผมเชื่อว่ามโนเอาว่าด้วย 40 ล้านเซ็นเซอร์กล้องหน้านั้น เทคโนโลยี Pixel Binning หรือว่าฟังก์ชันต่างๆที่เขาใส่เข้ามานั้นไอการมา vlog ด้วยกล้องหน้าแล้วมันเป็นวุ้นๆนะมันไม่คมเท่ากล้องหลังนั้น อาจจะหายไป ผมว่างานนี้ซัมซุงกล้องของ S21 Ultra มันเกิดมาเพื่อสร้างคอนเทนต์จริง ๆ ทันสมัยมาก ๆ กับทุก ๆ ฟีเจอร์ที่เขาผมมองว่าเขาค่อนข้างวิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยมันเหมาะกับการเอาไปสร้างคอนเทนต์ รวมไปถึงนะครับตัว S21 Ultra นั้นรองรับปากกา S Pen ทุกรุ่นที่มีในตลาด หยิบรุ่นไหนมาเขียนก็ได้ เพียงแต่มันยังไม่ใช่ Note Series ดังนั้นใช้ Air Command ไม่ได้ แต่นอกจากนั้นนะใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ latency หรือค่าความหน่วงในการเขียนแล้วเส้นมันจะตามเราไปปากกาไปเส้นตามไปเนี่ย อยู่ที่ 9 millisec เท่านั้นนะครับ อีกทั้งรองรับแรงกดถึง 4,000 กว่าเลเวลอะไรประมาณนั้น เรียกว่าใช้ได้ดีไม่แพ้โน้ตแค่คุณไม่สามารถควงปากกาเป็นไม้กายสิทธิ์ด้วย Air Command ได้ และนี่นะครับคือทั้งหมดคร่าวๆของ Samsung Galaxy S21 Ultra ที่ผมจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอรีวิวสิ้นเดือนนี้ ส่วนใครรู้สึกว่าลังเลว่า เฮ้ย เอารุ่นไหนดี 21 ธรรมดาพอไหมหรือ 21 plus ดี บอกเลยครับว่าถ้าเกิดคุณมองถึงเรื่องกล้อง ก็ต้องแลกครับเป็น S21 Ultra เท่านั้น แต่ถ้าเกิดกล้องไม่เน้นเนี่ย ผมว่างานนี้เหนื่อย ถ้าเกิดคุณเป็นสายเกมส์นะครับ ผมมองว่าทุกตัวนั้นใช้ Exynos เหมือนกันหมดนะครับ ในประเทศไทยนะ แล้วก็มีแรมเนี่ยสตาร์ทที่ 12 กิก 8 กิก อะไรว่ากันไปเนี่ย ผมมองว่าเล่นเกมนี้อะไรก็ได้แหละ อยู่ที่คนชอบ ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปเนี่ย ประเด็นคำถามมันจะต้องไม่ได้ถามว่า S21 รุ่นไหนดี ประเด็นคือซื้อรุ่นไหนดีมากกว่า เพราะราคานี้นั้น ปัจจุบันสามารถขยับไปเล่นเป็น Note 20 Plus ไหม หรือว่าเป็น S20 Ultra ปีก่อน อะไรอย่างเงี้ยมัน option ค่อนข้างเยอะแล้วมันขี่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจาก ชุดกล้องของตัว S21 กับ S21 Plus นั้นผมมองคนเดียวนะ คนอื่นอาจจะมองคนละแบบ ผมมองว่ามันไม่ว้าวอ่ะ มันไม่ว้าวพอสมควรเลย มันคือ 12 ล้าน 12 ล้าน อะไรก็แบบ มันไม่ได้ความแตกต่างที่ได้ใน S21 Series ของตัว 21 กับ 21 Plus นั้น คือ CPU Exynos ซึ่งต้องบอกว่าต้องรอการพิสูจน์ไง ว่ามันหายร้อนหรือยัง แบตมันเลิกไหลหรือยัง ยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนี้ครับ จะมาขยี้ดูว่าตายพี่อาร์ตเลยว่า ขยี้ให้ฟังว่าที่คุณโฆษณามา 1 2 3 4 5 6 7 นั้น เครื่องจริงทำได้ เหมือนในโฆษณาแค่ไหนนะครับ เหมือนที่เราทำมาทุกๆคลิป ก็ส่วนเรื่องการถ่าย vlog หรือวิดีโอคอนเทนต์นั้นจัดหนักเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับ Note 20 Ultra 5G หรือ iPhone 12 Pro Max กดกระดิ่งติดตามนะครับออกอย่างก่อนกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ S21 Ultra งานนี้จัดไป อย่างไรก็ตามนะครับ ปิดท้ายด้วยประโยคเดิมๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับวันอาทิตย์นะครับ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับคนที่เรารักและเทคโนโลยีของคุณครับ สวัสดี บาย